ดีจ้าพี่น้อง น้องพร น้องทอง
ป้าลุง สวัสดีลุงป้านา
ไอติมขึ้นไปได้ไหม เอาเสื้อผ้ามาให้น้องพรเด้อพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อพร
ข่อยก็โตหนึ่ง
นุ่งเข้าป่าเข้าดง เออ ลองนุ่งก่อน ลองนุ่งก่อน
ลองนุ่งก่อน
แทกเบิ่งก่อน หั่นว่า
นุ่งก่อน
เอาเสื้อผ้ามาให้น้องพรเด้อพี่น้องเด้อ ถุงหนึ่ง อันเด้เสื้อแขนยาวหลายโต ข่อยเลือก ทองได้เลือกให้ฮะ
เอาพ่อ อันนี้ให้พ่อใส่เด้อนี่ฮะ
เออ อันไหนพ่อเจ้าใส่
ใส่พ่อใส่
ใหญ่ก็ใหญ่เลยนะ
พอดี
พอดี เออ อันนี้อันน่ะได้สีแดงอันหนึ่งได้สัตว์ ตากะโลพื้นหนึ่ง
ของข่อยเอาตัวหนึ่ง
เออ เจ้าเราไปเอาตัวงามเลย ตัวนั้นพัด ใส่พอดีบ่นะฮะ
โดย
เออ เอาใส่ก็ใส่ เอาซะ
ให้พ่อเลยค่ะ
ให้พ่อนุ่งก็ได้บ่ เอาเลือกเบิ่งได้เสื้อสีดำอะนะ
นี่พ่อ
เอาไว้ให้พ่อเจ้านะกะ
คือมีฮอดสิ้นบัดนี้
อย่ามาปาพี่แหละ
นี่พ่อลองนุ่งมันก็จะกะ
ตัวใหญ่เลย
ไปไว้สิ เออ เออ นี่พอใส่ได้อยู่เลยนะ
นี่พ่อเอาเนี่ยให้พ่อพ่อนี่
อันนั้นของพ่อเจ้าใช่เลย พ่อเฒ่าพง เออ หั่นเด้ ก็ได้แหละ ดึงขึ้นเสื้อนะ บ่มักถึงใส่หมวก นี่ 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 พร พร นุ่งก็นี่ นี่ นี่ พอดีเลย เออ นุ่ง นุ่ง ซบเข้าเลย พอดีเลยนะ ให้พ่อเจ้าอะนะฮะ พับไว้ พับไว้ ให้พ่อเฒ่าพงอะนะฮะ เออ
มันใหญ่เกินไป
เออ ห่านดิ
ข่อยใส่ยังได้นี่ฮะ
ดึงลงดีๆ โด ดึงลงให้อัน ให้อ้ายดีโด ทองดึง เออ บ่ให้ดึงได้ หันเด้
แน่ พอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะเลย
เครื่องตก
มืดแท้เนาะ เด็กๆ เขาแซวกันนะพี่น้องเด้อ อันใช้พ่อเฒ่าพงไปใส่เลย
เด้ๆๆ มา
แล้วมาแล้ว
มาพี่ก่อนพ่อเฒ่าพง เราไปแบกเอาไม้เราเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เราไปแบกเอาไม้มาใส่ถ่านเรา มันมืดไหมอะ พ่อเฒ่าพงกาแฟนมเย็น ลองนุ่งเสื้อให้เบิ่งแน่ นั่น นั่น หลายโตเอามาให้ฮะ
มา
หันเด้ แล้วเอาไว้นุ่งไปหั่น บ่เอาออกอันน่ะส่ง เอาไว้โลด นุ่งลองเบิ่งสีขาวนั่น นั่นกับสีดำแขนยาวนั่น พูน ให้พ่อลองเบิ่งดูสีเหลืองหั่นวะ <laughs> นางทองเลือกให้ได้นะฮะ เสื้อผ้านั่น ทองได้เลือกให้นะ เสื้อผ้านะ เพิ่นย่านพ่อเพิ่นบ่ได้ เพิ่นว่า เพิ่นสิเอาเมือให้พ่อเฮา เพิ่นว่า ได้สีแดงค่ะ โลดให้เรานุ่งโลดสีแดงหั่น ตากะโลนั่น เด้ นุ่งเฮ็ดเวียกพ่อเฒ่าพงเอ้ย
นุ่งเลยเราเฮ็ดกองๆ เนี่ย
มีโตงามนี่ เด้ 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 นั่น หั่น
โตงามมา
เราได้เครื่องด้วย ทองเลือกให้ได้น่ะ
นุ่งแบบ
เออ นุ่งไปเวียกไปบ้านก็ยังได้นะเนาะ มันใหม่เนาะพ่อเฒ่าผงเนาะ เอาสบายดีอันนั้นนะพี่น้องแน่นะ พ่อเฒ่าผง ได้เครื่องก็จะบ่ได้สบายดีเลย
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ดีใจได้ เด้ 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 ในกาแฟนมเย็นนั่น มันอยากมืดๆจักหน่อยหนึ่ง อันกล้องแม่น้อยกะ เผาถ่านบ่พ่อเฒ่าผง
โอ้ แล้ว
นี่ยังนี่พร
คนไม้อยู่นี่
เออ ทองดีใจบ่ ได้ลงมาหลายมื้อแล้ว ได้บ่ได้ลงมา
กล่องยังนี่พร
ทองก็ดีใจเห็นหน้าพ่อพี่น้องเอ้ย หลายมื้อแล้วบ่ได้ลงมาพ้อกัน นี่นะ เดี๋ยวข้อยเฮ็ดอันนี้ให้กินนี่ ตำข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้นใส่
แซ่บๆสู่กิน
อีหยังนี่พร เอ้า หลายอยู่ดอก
บ่มีน้ำตาลค่ะ เอาพ่อวัน พ่อวันก็ลงมานำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้
เฮ็ดหยังกันนะฮะ พรนั่นเด้ พรกาแฟเย็นเย็นนะแม่พร สามคนพวกเจ้านะ
หัวเลยพร
ของกินของน้องพรเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ป่นเขียดบ่
กระแตบ แก้ว
ฮะ ของกินแล้วพี่น้อง ไตโตนกินป่นเขียดแห้งเด้อพี่น้อง มีน้ำน้อยหนึ่ง พอแล้วเฮ็ดให้กินนี่ กับหมากถั่วแห่ เป็นตาแซ่บอยู่ได้อพี่น้อง
แม่น้อยเอาผงนัวเกลือลงเลยจ้า แม่น้อยสิตำข้าวปุ้นสู่กินเนาะแม่น้อย
น้ำตาลบ่มี ผักเทียม
น้ำตาลบ่มี ผักกระเทียมบ่มีพี่น้อง
น้ำตาลนั่น
น้องทองคิดว่าเหลืออยู่ บ่ลงมาเพิ่นบ่มี เมื่อกี้หนึ่งแม่น้อยว่าสิเอาลงมาอยู่
น้ำตาลน่ะนะ ไผกินกับข้าว
พรกินกับข้าว
น้องพรกินกับข้าวไปกินหมดเลย
อ้ายพรกินกับข้าวจนเบิด แม่น้อยก็สิเอาปลาร้าลงเลยจ้า
มีแต่น้ำปลาร้ากับหมากนาวกับน้ำ
เออ แม่น้อย แม่น้อยก็เอาปลาร้าลงมาอยู่ละ
อย่าเอาไว้เราเลยนะ
เนาะ เฮาก็มีหลายเติบแล้วเนาะ
แม่น ชาติสุดๆ บ่ได้มี
แม่น้อยก็ยวกๆเนาะ
เฮ็ดแบบธรรมชาติเลยเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่มีหยังเลยเด้อสั
ไอติมเอาไปกิน มานี่ เอามานี่ น้ำมันน่ะ
เอาไว้ล้างมือ ห้อยไว้ล้างมือ มาผักนี่
แม่น้อยก็สิเทผักลง แม่น้อยขอนำเขาว่าผักนี่
ขออยู่ในห้างอันนั้นเด้ มาพี่ มาพี่ มาพี่
ของผู้วันก็ต่างหากบ่
นี่ทอง
แม่น้อยก็สิเทลงไป เป็นตาแซ่บอีหลี
อันข้างหนึ่ง เพราะว่าคืออันนั้นเครื่องมันบ่ครบ เอาแคบหมูเฮานำ
แคบหมูถือลงมานำเนาะ
ไปล้างมือเด็กๆ ไปๆ มานี่
มากินน้องทองเด้อจ้า ป้าลุง
ยังบ่ทันกิน
มาใกล้ๆ เอา
เรียบร้อยแล้วเนาะ
พี่น้อง แซ่บบ่แซ่บนี่ โอ้
มันแต่แซ่บเนาะ ลงมากินธรรมชาติเนาะ
เอาไว้ให้พ่อวันหน่อยนี่ แบ่งแยกให้พ่อเฒ่าพงเด้อพี่น้องเด้อ เราอยากกินเดี๋ยวเราเผาเตาแล้วเนาะ ไปเอาไปให้ลาวทอง แยกมันบ่เผ็ดเด้ อ้าว
มาแล้ว
เอาพ่อเฒ่าพง แล้วนั่งแล้วก็อยากเนาะพ่อเฒ่าพงเนาะ เออ ได้วางในเฟืองอะเด้
โอ้
คงไม่นอนกันลุยรถนะพ่อเฒ่าพงเอ้ย
โอ้ย
อยากอยู่ได้เนาะดนแล้วบ่ได้กินเนาะ
เอาวางสินี่พ่อ
เออฮันเด้
วางนี่
ท้องเฮ็ดให้เห็นบ่ <laughs>
เอาพ่อวางนี่พ่อ
ท้องกับฮู้จักความขึ้นหลายเด้อพี่น้องเด้อ
นั่งกินไปนี่
อันคาอยู่ห่วมข่อยฮู้จักความหลายเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ เลือกเสื้อให้พ่อก็มีแต่โตงามๆโตใดก็งามงามๆยิบให้พ่อโตใดงามๆยิบให้พ่อได้เพิ่น
เข้ามา
<laughs> ท้องเขาใช้พ่อค่อยนุ่งเพิ่นว่า ไปเฮากลับไปบัดนี้ไป
กินต่อ
ทางนั้น
ช้อนเลย
เห็ดสองพา เสียงหย่ำแคบหมูเด้อนี่กรวบกระเลือบอยู่ แคบเนาะ ห่อรถเอาพักห่อนะพ่อพง
ถ้าใครรักเอาไปค่ะ
ขึ้นสลัด ขออยู่ในห้างขายเฝอเขาไปซื้อแล้วก็
เอาแล้วก็
เห็นผักสลัดเขาก็เลยขอเลยจ้ะ <laughs> เอา เขาก็บริกิทีแล้วเนาะคนหูจักกัน
โอ้
แซ่บบ่เด็ก
แขวจนสิออก
ๆซื้อน้ำเอื้อมาน้องใส่ แข็งเลยเนาะซื้อน้ำเอื้อมาน้องใส่ถุง5,000ผู้ใด เอายุบได้ไหมตำข้าวปุ้นนะ ยุบจะโลดไอติม กินได้ไหม
แข็งเลย
ข้าวปุ้นเด้
ก้อนเลย
เด้ข้าว ปุ้นดีๆนี่ก็มีนี่ข้าวปุ้นมันบ่เผ็ดก็มีนะ
กินกูลงมา
ฮะ
แล้วเต็มกูลงมา
ลงมาเล่นน้ำเด้อจ้ะโอ้เพิ่นติดนางทองคือหยังเนี่ย เล่นน้ำคู่มือคู่มือเนาะทองเนาะ
เด้อ
เขาก็เล่นคือเฮือนน้อยอยู่ในแจหัวอะไร เล่นสองคนกับเจ้า เล่นน้ำกันบอกว่า
ไปนะกัน
ไอ้โรงเรียนคู่มือแน่พรเด้อพรเด้อ เซ็งเลยบ่แม่นบ่
ข่อยไปทุกมื้อข่อยบ่ได้
ทองบ่ได้ขาดโรงเรียนได้หั่น ข่อยบ่ได้ให้ขาดโรงเรียนได้อยู่นำข่อย
ขนาดพ่อบ่ได้ไปข่อยก็ไปคนเดียว ไอติมก็บ่ได้ขาด
ไอติมก็บ่ได้ขาด
แม่เจ็บหยังก็ไอติมก็ขาดอยู่เฮือนกับแม่
บ่
เด้อ คันแม่บ่เจ็บบ่ป่วยก็ไปอยู่โรงเรียนไอติม
บางทีก็กินข้าวโรงเรียนเฮา
บ่
ข่อยยังกินข้าวทุกมื้ออยู่โรงเรียน
รถจักรแม่คำห้างเลยเนาะของเราเนาะ รถแม่เพิ่นห้างให้จอดอยู่นี่เด้อสิย่างเขาเองดอก อายรถจักรห้างว่ะ
ไอติมบอก
แซ่บบ่พ่อเฒ่าพง
แซ่บอยู่
น้ำตาลกับ
ให้บอกไปส่งบ่
ข้าวเดียวหนึ่งถุงบักใหญ่ถ้าพรกินกับข้าวเนาะน้ำตาลกันเนาะเดี๋ยวสิซื้อให้อีกดอก ผักกระเทียมอยู่เฮือนน่ะบักกะหลายอยู่ เดี๋ยวสิซื้อให้ถุงหนึ่งดอกเด้อ วันจันทร์ก่อนให้พรแหวเอาเลยเด้อพรเด้อบัตรขาบแรงเด้อ อันนั้นแหวเอาผักกระเทียมกับน้ำตาลเด้อ
มื้ออื่นไปโรงเรียนบ่
มื้ออื่นก็เข้าโรงเรียนแล้วมื้ออื่นก็วันจันทร์เด้มื้ออื่นนี่
วันจันทร์ได้มื้อ
มื้ออื่นวันจันทร์มื้ออื่นนี่
คันพ่อบ่ได้ไปโรงเรียนน่ะครูถามทุกมื้อ
บ่
หัวพ่อเด้พ่อเด้คือบ่มา
อันเด้ อันนั้นค่าเทอมนั่นก็เสียให้เลยได้หั่นพ่อเฒ่าผงเอ้ย
เสียบ่
เสียเรียบร้อยแล้วเด้อ
ข่อยเห็นแม่น้อยขี่ไปรถใหญ่ไปจ่ายค่าเทอมแล้ว
ข่อยไปจ่ายค่าเทอมเรียบร้อยแล้ว บ่ต้องเสียหนึ่งบัดนี้ฮะ เรียบร้อยหมดแล้ว
ตอนครูบอกข่อยครั้งแรกฮะ ครูบอกให้มาบอกแม่น้อย ข่อยบ่กล้าบอก
คือบ่กล้าบอก มีหยังก็บอกข่อยโลดแล้ว ของเจ้าอยู่ร่วมข่อยเนาะ เนาะพ่อเฒ่าผงเนาะ มีหยังก็ห้ามขี้ตั๋วข่อย ข่อยยังบอกอยู่เด้ คันอยู่ ทองมาฮู้จักความได้พ่อเฒ่าผงเอ้ย
มันบ่รู้จักความ
ฮู้จักความแล้ว เฮาบอกเฮาสอนเด้ เฮาฮ้ายเอาโลดใด
เออ
เออ เฮาก็สอนเอาเลยเนาะ ความดีเนาะ เอา อิ่มแล้วบ่
เอาแคบหมูด้วยกะ
ลุก ลุก กินแล้วก็กินโบราณ กินข้าวก็ยาก
<laughs> คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องแม่น้อยแฟมิลี่เด้อ เอา น้องพรลา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ข้าวปุ้นเต็มปากอยู่
<laughs>